สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนครับ พี่น้อง คลิปนี้ผมจะพามาลงเบิ่งสวนมะยอมมะแยมเด้อพี่น้องเด้อ ผมอาจจะบ่ถ่ายยิ่งใหญ่อลังการครับ สวนบ่ใหญ่ยิ่งใหญ่ ผมจะชอบถ่ายแบบพอเพียงครับ ถ่ายหยังกะยาครับ ครับ ถ่ายหาปูหาปลาผมคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ว่าผมเคยลงคลิปแบบนี้ ผมขอลงแบบนี้ครับ เพราะว่าผู้เพิ่นลงคลิปหลายๆ ยิ่งใหญ่อลังการก็มีอยู่ครับ ก็บ่อยากลงคือเพิ่นครับ ผมอยากลงแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องครับ ถ้าเราลงง่ายๆ แต่แรกต่อไปมันก็จะง่ายครับ นี่คลิปเนี่ย นี่บักแตงครับ ของเพื่อนผมครับ นี่ครับ หมู่ครับ หมู่เรียนนำกันนะครับ ปลูกไว้ให้แม่เพิ่นครับ ขายตลาดคลองถม นี่ครับ มันเป็นหมากมาก เก็บใส่ถุงขายครับ ขายบ่ได้ขายหลายครับ เฮ็ดหลายก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่คุ้มค่าแล้วครับ ปลูกน้อยๆ จังซี่ละ ดีแล้ว นี่เป็นหมากแตงครับ นี่ครับ ผมมาตอนยังน้อยๆ อยู่ นี่ครับ หดน้ำเอา ก็บ่ได้หดทุกมื้อหรอกครับ บักแตงบ่มักน้ำครับ งามบ่ครับ นี่ครับ เป็นหมากเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ แตงครับ นี่ผมจะพามาเบิ่ง <coughs> หลังบ้าน <coughs> ผมจะพามาเบิ่งบักบวบครับ ที่ผมเคยลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ เป็นเทื่อที่สองครับ บวบหมู่ผม บวบ นี่ครับ บวบหอม บวบทั่วไปนะครับ ใส่อ่อมใส่แกง นี่ครับ นี่ครับ บวบ แล้วก็ที่นี่ผมพามาเบิ่งบักถั่วครับ ถั่วแบบพอเพียง นี่ครับ ถั่วแบบพอเพียงครับ <coughs> นี่ครับ ปลอดสารเคมีพี่น้องเอ้ย ปลูกกี่เดปลอดสารเคมี ของตลาดอาจจะมีสารเคมี 100% พี่น้องครับ บ่ปลอดสารบ่ได้ดอกพี่น้อง มันต้องมีสารจักหน่อยก็ได้ เขาเจ้าบ่ได้ขายแล้วครับ มองงามครับ ถั่วเป็นเพลี้ยครับ เพลี้ยมักคือหยังเนี่ย นี่ ตอนนี้กำลังปลูกอีกครับ ชุดต่อไป บ่งามปานใดครับ ดินอยากแข็งมั้งครับ ผมคิดว่านี่ งาม นี่ครับ ให้เป็นที่กว้างก็ ปลูกน้อยๆก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องปลูกหลายหรอก ที่หลายไถปลูกเบิดนี่ โอ้ย บ่ทายพี่น้อง ดูแลบ่ทัน น้ำบ่พอก็บ่ใหญ่ให้ครับ บ่มีหมากมีผลให้ครับ <coughs> ครับ มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ แตง แตงครับ <coughs> นี่ครับ ปลูกน้อยๆ บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ ปลูกหลายๆ นี่ใบเหลืองเข้า ใบด่าง นี่ครับ เป็นโรคครับ ครับ <coughs> นี่ครับ